คนทางเฮาทางศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยจะเบาจะต้องมีการยกอ่อยกคู่ไหวคู่ก่อน ผมจะโห่สามครั้งช่วยกันรับทั้งสามครั้งนะครับ หนึ่งเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยชาวไทยเราต้องสามัคคีกันดังๆนะครับดังๆนะพร้อมนะครับ พระคุณเจ้าไม่ต้องเฮี้ยวนะครับ <laughs> เอา พี่น้องครับโฮ โฮ โฮ โอ้ รางวัลที่สามออกไปแล้วเอารางวัลที่สองมาที่นี่ เอาเด้อดังๆนะครับเด้อ เอาโฮ โฮ โฮ เอาเด้อ อืม เอาเด้อ คุณเจ้าท่านท่านเกรงมากตอนนี้อยากจะเที่ยวด้วยจังเลย เอาครั้งที่สามครับรางวัลที่หนึ่งมาแล้วโอ้ อ้าวตอนรับขบวนยกอ้อยกคู่ผกาลำดวน เฮ้ย ผกาลำดวนมาแล้วผกาลำดวนมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วพี่น้องมาแล้วศรีสะเกษมาแล้วศรีสะเก
เอ้ยสวยเขมรเล่าเยอะมาละเด้อ
ษ มาเฮ้ย
មកហើយเด้อบางប្អូនខ្មែរសកេត
โมโมโมเด้อภาษาเขมรพี่น้องเอ้ย
เจ้าเยอะเจ้า
เจ้าเยอะนี่แม่เต็มตายผู้ใดผู้ใด
เอามามาเคลื่อนมาเคลื่อนมา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
มือสุดท้ายแล้วมือสุดท้ายแล้วเด้อ มาร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฮาเนื่องในโอกาสนะครับ พระราชพิธีสมบัติมงคลพระชนมายุเท่าพระสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบ่ได้มีง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นบุญเป็นบารมีของลูกหลานชาวจังหวัดศรีสะเกษ นะคะ
ช้าช้า
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย อัศจรรย์ใจกุ้ง กลุ่มกินปลาบึกไง ปลาซิวไล่ข้าวแก่เลนสนในหลืบหิน ไปใสมาใสต้องยกอ้อย่อคู่
ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ด้านดนตรีนาฏศิลป์
ต่อด้วยสาธุการยกอ้อย่อคู่จากพกาลำดวนครับ